คนนั้นเป็นรปภ.ใหม่ของบริษัทเราเหรอ
ว่าแต่พี่คืออาจจะเป็นเงินเดือนทั้งเดือนของผมเลยก็ได้ จริงเหรอครับ ถอยครับถอยยาวเลยครับ
ท็อป คนนั้นเป็นรปภ.ใหม่ของบริษัทเราเหรอ
ใช่ครับ เขาทำงานกับเรามา1 อาทิตย์แล้วครับ
รบกวนคุณส่งประวัติเขาให้ผมดูหน่อยนะ
ได้ครับบอส
อ๋อ แล้วรบกวนคุณเตรียมเสื้อให้ผมตัวหนึ่งและมอไซค์คันหนึ่งนะ
ได้ครับประวัติผมส่งเข้าไปในไลน์ให้แล้วนะครับ บอสครับ นี่เสื้อกับกุญแจรถครับ
ขอบใจนายมาก ไปทำงานต่อเถอะ
ครับผม
น้องครับ ตรงนี้ใช่บริษัท TG Media ไหมครับ
ใช่ครับหลังนี้เลยครับ
น้องจำพี่ได้ไหม
ดูหน้าพี่แล้วรู้สึกคุ้นๆว่าแต่พี่คือ
เมื่อ3 ปีก่อน น้องเคยช่วยผู้หญิงท้องแก่ไว้คนหนึ่ง คนนั้นคือภรรยาพี่เอง
โอ๊ยที่รักฉันปวดท้องไม่ไหวแล้ว
คุณทำใจดีๆนะรถที่ผมเรียกใกล้ถึงแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
คุณมาขวางหน้ารถแบบนี้อยากตายหรือไง
คือภรรยาผมใกล้จะคลอดแล้วครับ แต่รถที่ผมเรียกยังไม่มาสักที ช่วยผมหน่อยนะครับช่วยผมหน่อยนะครับ
คุณใจเย็นก่อนแถวเนี้ยรถน่าจะติด
ฝ่า คุณจะยืนนิ่งอยู่ทำไมรีบพาคนท้องไปส่งโรงพยาบาลก่อน
อ๋อพี่นี่เองผมจำได้แล้วป่านนี้ลูกของพี่ก็คงจะโตแล้วใช่ไหมครับ
ใช่สิ พี่ยังไม่ได้ขอบคุณน้องเลย ว่าแต่ น้องก็ทำงานอยู่ที่บริษัท TG Media เหรอ
ใช่ครับผมเป็นรปภ.อยู่ที่นี่เองครับ
ดีเลย พี่ก็ทำงานอยู่ที่บริษัทนี้เหมือนกัน เมื่อคราวก่อนพี่ยังไม่ได้เลี้ยงขอบคุณน้องเลย เดี๋ยวน้องโทรเรียกภรรยาของน้องมานะเราไปทานข้าวกันพี่จะเลี้ยงเอง
ไม่เป็นไรหรอกครับเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วพี่ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจหรอกครับถึงผมไม่ช่วยคนอื่นก็จะช่วยอยู่ดีอีกอย่างตอนนี้ผมกำลังทำงานอยู่ผมขอบคุณพี่นะครับที่ชวนผม
ไม่เป็นไรหรอกน้อง พี่แจ้งหัวหน้าเราแล้วไปกันเถอะ
งั้นผมขออนุญาตโทรเรียกภรรยาก่อนนะครับ พี่ครับ พี่อยู่บริษัทพี่ทำงานตำแหน่งอะไรหรอครับ ถึงได้พาเรามาเลี้ยงอาหารที่ร้านหรูแบบนี้
น้องไม่ต้องสนใจเรื่องพวกนั้นหรอก ที่พี่พาพวกน้องมาวันนี้ก็เพื่อที่จะแสดงคำขอบคุณ
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ เรื่องตอนนั้นมันเป็นสิ่งที่พวกเราควรจะช่วย แล้วอีกอย่างเงินพี่ก็ไม่ได้หามาง่ายๆ เอาเป็นว่าค่าอาหารครั้งนี้พวกเราหารกันดีไหมคะ
ไม่ได้หรอก ผมบอกแล้วว่าผมจะเลี้ยง เดี๋ยวภรรยาผมก็ใกล้ถึงแล้วรอสักครู่นะครับ
ที่รัก คุณว่าค่าอาหารมื้อนี้จะเท่าไหร่อะ
ไม่รู้สิ อาจจะเป็นเงินเดือนทั้งเดือนของผมเลยก็ได้
สวัสดีค่ะคุณสองคนไม่เจอกันนานเลยนะคะ ฉันเตรียมที่เที่ยวสำหรับฮันนีมูนให้พวกคุณสองคนแล้วอีกอย่างฉันได้ดูเรซูเม่ของคุณแล้วพอดีเลยที่บริษัทเรากำลังขาดผู้จัดการฝ่ายการเงินอยู่หลังจากเที่ยวเสร็จพวกคุณก็กลับมาทำงานได้เลยนะคะ
แบบนี้มันไม่ดีหรอกมั้งครับ
น้องชาย พี่ต้องขอโทษด้วยนะ พี่ไม่มีเจตนาที่จะปิดบังน้อง จริงๆแล้วพี่เป็นเจ้าของบริษัท TG Media เอง
จริงเหรอครับ แบบนี้พวกเรายิ่งรับข้อเสนอนี้ไว้ไม่ได้เลยครับ ผมคิดว่าผมทำตำแหน่งนั้นไม่ได้หรอกครับ
ไม่ได้ ยังไงวันนี้น้องชายก็ต้องรับไว้ ถ้าวันนั้นไม่ได้พวกน้องสองคนช่วยภรรยาและลูกพี่ไว้ ต้องแย่แน่ๆเลย
ถ้างั้น พวกเราสองคนขอบคุณพวกพี่มากเลยนะครับ
พวกพี่สองคนต่างหากที่ต้องขอบคุณพวกน้องสองคน คนทำดีย่อมได้รับสิ่งดีๆเป็นการตอบแทนสิ
เชิญค่ะ
ไป